เรียบร้อยนะครับ เชียร์ลุงเจียวครับ น้ำแดงเริ่มมาแล้วนะครับ อ่าเช้านี้นะครับผม ไปสวยครับ ครับ แต่ก็วิ่งนะครับผม อ๋อ เดี๋ยว เอาปลาขึ้นแป๊บนึงนะครับ มาถ่ายรูปคู่กันหน่อยสิ สวยๆนะครับนี่เลยเดี๋ยว ก็วิ่งนะครับผม เดี๋ยวดูนะนี่ ตะกั่วแปดสิบกรัมนะครับตะกอวิ่งตะกอตะกั่วด้วยนะครับนะกดนะครับพอดีน้ำไหลนะครับผมนะ อ่าสวยงามครับ ชิ่งประมาณนี้นะครับ นะประมาณยี่สิบเซนสิบห้ายี่สิบเซนนะครับ เบ็ดเบอร์สิบห้านะครับผมนะ ชิ่งหน้าก็เป็นสายฟลูโรคาร์บอนนะครับนี่ เล่นหนักๆไปเลยสี่สิบปอนด์สายหน้าสายเมนแค่สิบสองนะครับ อ่า สวยงามครับเช้านี้ นี่นะครับคลองรังสิต